เพราะทุกอย่างในโลก
มีเรื่องราวและเรื่องเล่า
กับโลกวิ
วัด podcast
เคยแบบว่าเปิดตู้เสื้อผ้าไปแล้วเสื้อผ้าไม่พอใส่ไหมทั้งๆที่แบบมีเสื้ออยู่เต็มตู้
ไม่เคยมีปัญหานั้นเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เสื้อผ้าไม่พอใส่ เนี่ยใส่ใส่ใส่ตัวเดิมเมื่อวานมาถ่ายงาน
ก็คือวันนี้ที่เราพูดเรื่องเสื้อผ้ากันเนี่ยเพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงแฟชั่นซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเสื้อผ้าซึ่งตอนนี้ค่ะมันเป็นกระแสเทรนด์ของแบบ วาย ทู เค ซึ่งแน่นอนว่าดิฉันใส่ไม่ได้เพราะว่าเสื้อมันตัวเล็กถ้าย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยก่อนหน้าที่ วาย ทู เค จะมาถึงเนี่ยจะเป็นยุคของแบบ เก้าสิบ อะไรเงี้ยรุ่นคุณพ่อคุณแม่บางคนก็แบบเอาเสื้อคุณแม่มาใส่เอาเสื้อคุณพ่อมาใส่อะไรเงี้ยให้มันดูแบบหลวมๆ oversize แบบเท่ๆนิดนึง
วันนี้เราจะไม่ย้อนไปแค่ วาย ทู เค เราจะไม่ไป แปดสิบ เก้าสิบ เลยนะ
อ่ะ
เราจะย้อนไปไกลกว่านั้นอีก
ไปไหนคะ
ไปสมัยรสี่รห้าอะไรประมาณนี้
อันนี้ก็ไกลไป
เราจะย้อนไปเล่าประวัติศาสตร์เรื่องนั้นกัน
เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้คุยแค่วีกับวัดค่ะแต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญมาเป็นแขกรับเชิญของเรา
แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ เป็นอาจารย์สอนการเมืองระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็สิ่งที่ชื่นชอบเป็นพิเศษก็คือเรื่องของเสื้อผ้าพัสตราภรณ์อะไรพวกนี้นะครับผม เราอยู่กับพี่ดิวนะครับ อาจารย์ดอกเตอร์ศิบดี นพประเสริฐ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ต้องแนะนำเต็มยศขนาดนี้เลย
<laughs> แนะนำให้เต็มยศครับผม
เต็มมากจริง เต็มมากจริง
ก็ดูทางการไปเลย
แต่ก็ดูการเต็มตัววันนี้นะครับ ให้ดูวันนี้
อันนี้อธิบายคอนเซ็ปต์เสื้อผ้าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับวันนี้
คอนเซปต์เท่ากับไม่มีคอนเซปต์
ถ้าคอนเซ็ปต์เท่ากับไม่มีคอนเซ็ปต์นะครับผม
คืออยากใส่ แต่ที่แน่ๆคือเราต้องดูตารางสีเสื้อมงคล
อ
เออ
อ่
่า
วัดเล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะว่าพี่ยูเป็นคนที่แบบว่าใส่เสื้อสีเขาเรียกว่าอะไรตามตาม
า คืออย่างน้อยอะต้องไม่เป็นกาลกินีสำหรับวันนั้น อะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าวันนี้ก็มีชิ้นหนึ่งไม่มงคลนะคือสีแดง วันจันทร์ห้ามใส่สีแดง แต่ก็ใส่
เราอยากรู้ว่าเสื้อผ้าหน้าผมของเราเนี่ยมันสามารถบอกเล่าประวัติศาสตร์ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ ได้ เพราะว่าแน่นอนว่าชีวิตคนเราอ่ะมันต้องอยู่ภายใต้สภาพแวดล้อม ซึ่งวัฒนธรรม ซึ่งการค้าขาย การแลกเปลี่ยน การมีความสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย มีผลต่อเสื้อผ้าหน้าผมเราทั้งหมด
ผมมีคำถามสำคัญนะพี่ดิว พอพูดถึงว่าเราเอาประวัติศาสตร์เนี่ยเล่าเกี่ยวกับเสื้อผ้าหน้าผม แล้วมันสะท้อนบ้านเมืองสะท้อนสังคมสะท้อนประวัติศาสตร์ในยุคยุคหนึ่งเนี่ยผมนึกถึงเรื่องนึงคือสมัยก่อนเนี่ยผมเรียนเอกประวัติศาสตร์เนาะถ้าเอารูปถ่ายคนยุครสี่มาวางกับเอารูปถ่ายคนยุครห้ามาวางต่างกันมากเลยนะ
ต่างมากต่าง
มันทำให้เห็นว่าเออการแต่งตัวคนเนี่ยยุครสี่มาถึงยุครห้ามันคือจุดหักเหอะไรบางอย่างสำคัญมากเลยเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงประเทศพัฒนาด้านนั้นด้านนี้ด้วยเนี่ยเลยอยากจะถามพี่ดิวว่าแล้วเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวอะไรกับช่วงนั้นด้วยครับ
เปลี่ยน ยุครสี่เราเปิดประเทศใช่ปะ
ยุครสี่เปิดประเทศครับ
อะไรเป็นหมุดหมายสำคัญในการเปิดประเทศสมัยรสี่
สองสามเก้าแปดเราทำสนธิสัญญาเบลริงอันนี้ขอเล่าเป็นเกร็ดนิดนึงแล้วกันไหนๆก็เล่าก็คือเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไทยเราเป็นประเทศปิดๆแต่พอเกิดสนธิสัญญาเบลริงเนี่ยเราจำเป็นต้องติดต่อกับโลกภายนอกมันทำให้ไทยเนี่ยไม่อยู่เดี่ยวๆแล้วนะเราต้องค้าขายกับโลกภายนอกนะเราจะมีกงสุลมีอะไรเข้ามายุ่งนะมันทำให้เราเนี่ยได้รับอิทธิพลฝรั่ง
อืม อืม อืม
อิทธิพลชาติตะวันตกเป็นครั้งแรกๆเพราะสนธิสัญญานี้
อืม
keyword สำคัญก็คืออิทธิพลชาติตะวันตก ชาติตะวันตกเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้ามาหาเราในแง่ในแง่ที่ค่อนข้างแข็งกร้าว ดังนั้นเนี่ย ภายใต้บรรยากาศของการล่าอาณานิคมสมัยนั้นนะมันเลยทำให้เราต้องปรับตัว เรื่องการแต่งกายก็ใช่เพราะแต่เดิมมา คนสยามเราแต่งกายตามสบายไม่ได้แบบโอ้โหจะต้องมีวาระโอกาสไม่ได้จะต้องแต่งหรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เมื่อชาติตะวันตกเข้ามา เขามองแล้วเขาก็อีนะ อะไรอะ ขนาดชนชั้นนำเป็นผู้ชาย ออกรับแขกบ้านแขกเมืองยังนุ่งผ้าชิ้นเดียว ถ้าผู้หญิงชาวบ้านเนี่ยถึงขั้นเปลือยท่อนอกด้วย
ผม
นะครับ
ผมนึกถึงภาพหนึ่งอันเนี้ยนึกถึงปราสาทพระเทพบิดร
อ่า
ที่อ่าน พระพุทธยอดฟ้ารัชกาลที่หนึ่งท่านก็จะนุ่งสลงตัวเดียวแล้วก็ถือพระแสงดาบซึ่งเขาก็บอกว่าก็แต่งตัวแบบนี้ว่าราชการ
ใช่
นะครับผม
ฝรั่งอาจจะไม่รู้จักผ้าที่ท่านนุ่งไงว่าเฮ้ยผ้าเนี่ยมันล้ำค่ามากนะมันมีการแบ่งตามฐานันดรศักดิ์โน่นนี่นั่นแต่
มัน อ๋อ
แต่พอฝรั่งเข้ามาก็ตัดตัดสินแล้วอะจากสิ่งที่เห็นเมืองไทยมันเมืองร้อน การที่ทรงพระภูษาหรือขุนนางนุ่งผ้าผืนเดียวไปเข้าเฝ้ากราบบังคมทูลข้าราชการเนี่ยเป็นเรื่องปกติแล้วมันก็เป็นการแสดงความจริงใจอะโอ้เฮ้ยไม่ได้พกอาวุธเข้ามาจะประทุษร้ายพระองค์ท่านแต่พอฝรั่งเข้ามา นี่อะไรกันอะบ้านนี้เมืองนี้มันเลยต้องมีการปรับเรื่องการแต่งกายไอ้เสื้อผ้าเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเพียงแบบแค่เปลือกภายนอกอะแต่มันมีความสำคัญในแง่ของการปรับภาพลักษณ์สยามในอดีตจากเป็นสังคมโบราณเนี่ยให้เข้าสู่ รูปลักษณ์ของความเป็นสมัยใหม่รัชกาลที่สี่ก็เป็นองค์แรกที่แต่งเนื้อแต่งตัวแบบตะวันตก และที่สำคัญคือถ่ายภาพด้วย เพราะวิทยาการการถ่ายภาพซึ่งสมัยนั้นถือว่าล้ำหน้ามากเนี่ยก็เข้ามาในยุครัชกาลที่สี่
อืม
รอสี่ก็ถ่ายภาพเลยที่ทรงฉลองพระองค์แบบใส่เสื้อแขนยาวทรงพระสนับเพลาอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นยุควิกตอเรียเนี่ยเริ่มเข้ามาสู่ราชสำนักในยุครัชกาลที่สี่มีรูปคือรูปเจ้าจอมมารดาเปี่ยม แล้วก็ใส่เป็นชุดกระโปรงสุ่มแบบสมัยวิกตอเรียนเลยบนศีรษะท่านก็มีเหมือนคล้ายๆเป็นกระบังดอกไม้
อ่า
อะไรแบบนั้น
เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าในยุครสี่เนี่ยเราเริ่มรับวัฒนธรรมตะวันตกมาแล้วเนาะแล้วเราก็เริ่มที่จะให้ขุนนางให้เจ้านายเนี่ยเริ่มแต่งตัวคล้ายๆที่ว่าเป็นตะวันตกขึ้นเนี่ย แต่มันก็ยังต่างกับรห้ามากนะในความรู้สึกผมอะยังต่างอยากให้พี่ดิวช่วยเล่าหน่อยว่าในในยุครห้าเนี่ยเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ต่าง โอ้เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะด้วยความที่ว่าเรารับแฟชั่นตะวันตกเป็นหลัก กระแสภายนอกในแง่อิทธิพลการแต่งกายเนี่ยมันจะมาจากโลกตะวันตกถ้าอย่างยุครัชกาลที่สี่เนี่ยจะเป็นจะเป็นวิกตอเรียประมาณต้นๆค่อนมาทางกลางๆแต่ยุครัชกาลที่ห้าจะเป็นวิกตอเรียกลางๆค่อนมาทางปลายๆซึ่งแน่นอนว่า กระแสแฟชั่นทางตะวันตกเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตามช่วงเพราะว่าควีนวิกตอเรียครองราชย์นานกี่ปีอะ หกสิบกว่า นานมาก นะครับเท่ากับว่าช่วงวิกตอเรีย แบบแผนการแต่งตัวเนี่ยก็เปลี่ยนหลายแบบซึ่งแบบแผนเหล่านี้ก็ถูกส่งผ่านเข้ามายังกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยผู้หญิงไทยแต่เดิมตัดผมทรงมหาดไทย ผมมหาดไทยเป็นยังไงนะแสกกลางใช่ไหมแล้วมีปีกอย่างเงี้ย
เขามีคำเรียกใช่ไหมฮะ
แล้ว มีทรงที่มีคลีบๆข้างหน้าด้วยอะ
ใช่ใช่มันมันเหมือนอันนั้นเอาไว้ทัดหูได้แล้วตอนหลังเนี่ยเกิดมีการเปลี่ยนแปลงพระราชนิยมรับสั่งให้บรรดาฝ่ายในไว้ผมยาวได้
อ๋อ
คนที่เป็นผู้นำแฟชั่นราชสำนักในยุครห้าตอนนั้นคือท่านเจ้าคุณพระประยุรวงศ์และแน่นอนว่าการรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา ชนชั้นนำสยามเนี่ยโดยเฉพาะในวังเนี่ยจะเป็นผู้เริ่มก่อนแต่การรับเข้ามาเราไม่ได้รับมาแบบ ตะวันตกจ๋าเราเอามาปรับให้เข้ากับการแต่งตัวแบบเดิม ยังห่มผ้าผ่อนท่อนสบายอยู่ ท่อนล่างยังเป็นโจงกระเบนอยู่
อืม
อะไรแบบนั้นแต่ตัวเสื้อแบบฝรั่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ละยุคด้วย ด้วยความที่บทบาทสตรีในราชสำนักเริ่มเปลี่ยนอะแทนที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่แต่ในเขตรั้วพระราชฐานก็เริ่มออกมารับแขกบ้านแขกเมืองมากขึ้นพอยุครห้าก็เป็นยุคที่เราติดต่อมีความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกภายนอกแล้วน่าจะเคยอ่านบันทึกอันนี้ปะของเจ้าชายออสการ์แห่งสวีเดน
ไม่เคยไม่เคย
เคยไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปอ่านได้
โอเค
<laughs> คือเจ้าชายออสการ์แห่งสวีเดนเนี่ยในยุคแห่งเกิร์ตเลนถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดนะ เสด็จมาราชสำนักไทยเข้าเฝ้ารัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าก็พระราชทานพระราชวโรกาสให้ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระบรมราชเทวีด้วยเนี่ยนะครับเจ้าชายอ่ะถึงขั้นประทับใจในเสื้อผ้าหน้าผมของสมเด็จพระบรมราชเทวีมากนะถึงขั้นเขียนเป็นบันทึกเลยว่าเนี่ย ในวันนั้นเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าสมวัฒนาเนี่ยท่านแต่งเนื้อแต่งตัวยังไงเนี่ยติดกระดุมเพชรมีใส่สร้อยมหาจักรีก็เป็นเพชรทั้งดวงใส่สะพายสีเหลืองดาราจักรีสีเหลืองเสื้อก็แต่งด้วยผ้าลูกไม้แล้วก็มีผ้าที่เป็นผ้าโบรเคตคือผ้ายกเป็นเงินเงินทองทอง mix and match กับถ้าใช้คำปัจจุบัน mix and match กับโจงกระเบนซึ่งก็เป็นไหมยกเหมือนกันสวมถุงน่องรองเท้า เจ้าชายใช้คำว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวของสมเด็จในวันนั้นน่ะแม้ว่าจะดูแปลกประหลาดอะแต่มันก็ดูสวยงามครบชุด มันเลยทำให้เห็นได้ชัดว่าเออไอ้การแต่งเนื้อแต่งตัวหรือแฟชั่นที่สยามเนี่ยรับตะวันตกมาผสมผสานกับของเดิมที่มีอยู่อะ มันก็ช่วยสร้างภาพลักษณ์ความศิวิไลซ์ให้กับสยามในยุคนั้นได้เหมือนกันครับ
อ่าเราพูดถึงผู้หญิงไปเยอะเลยถามมุมผู้ชายมั่งอย่างเสื้อราชปะแตนเนี่ย อ่าที่มันมาจากคำว่าราชแพทเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยหรือผมรองทรงเนี้ยเออมันมีที่มาที่ไปก็สมัยรห้านี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ก็มาจากการ แต่งผมบุรุษของตะวันตกนั่นแหละ
ก็คือที่ใช้มันทุกวันนี้เลยก็คือได้รับมาจากตอนนั้น
ใช่ใช่ คือ อันนี้สันนิษฐานด้วยความรู้สึกตัวเองนะ ผู้นำแฟชั่นผู้ชายในยุครห้าก็คือองค์รห้าเองนี่แหละ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ท่านก็เป็นกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศในยุคที่ประเทศต้องเปิดรับการเข้ามาของตะวันตกอ่ะท่านก็ต้องเป็นผู้นำในการสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยความ modernization ให้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกด้วย ซึ่งสมัยนั้นมันไม่ใช่มีแค่เรื่องการตัดผมอย่างเดียวการแฟชั่นการไว้หนวดก็มาจากตะวันตก เสื้อราชปะแตนใช่ไหมเมื่อกี้
ครับผม
ก็มาเสื้อราชปะแตนก็มาจากการมาจากเสื้อแบบอินเดียที่เป็นเสื้อคอตั้งแขนกระบอก ผ่าหน้ากระดุมห้าเม็ด
อ่ะแล้วช่วงนั้นนะคะพวกเครื่องประดับเป็นยังไงบ้างคะแฟชั่นสมัยนั้นเลยอะ
งานเครื่องเพชรก็มาเนาะงานเครื่องเพชร ถ้าแบบดั้งเดิมอ่ะ ผู้หญิงที่เป็นชนชั้นนำไทยจะเน้นเครื่องทอง เครื่องเครื่องทองเหมือนที่เราเห็นใส่กับชุดไทยปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ฝังนพเก้าบ้าง ฝังเพชรซีกบ้างแต่เครื่องเพชรแบบตะวันตกอ่ะน่าจะเริ่มเข้ามาพร้อมกับการแต่งกายแบบตะวันตกในยุครัชกาลที่สี่ แต่เข้ามาแบบจริงจังหนักแน่นจริงๆก็คือยุครัชกาลที่ห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัญมณีชนิดใหม่ที่ ไม่ได้อยู่ในวัฒนธรรมการแต่งเนื้อแต่งตัวของคนสยามมาแต่ก่อนหน้าเดิมก็คือไข่มุก
อืม
ไข่มุก อย่างเพชรเนี่ยคนไทยเราก็รู้จักเพชรแต่ลักษณะการเจียระไนของเพชรแบบดั้งเดิมของเราอ่ะกับเจียแบบตะวันตกมันไม่เหมือนกันเนาะของเราอาจจะเป็นลักษณะเพชรซีกคือคืออาจจะเป็นเพชรบางๆอาจจะรองซับข้างล่างด้วยสีเทาหรือสีดำบ้างให้มันเด่นขึ้นมาเวลาอยู่บนเรือนทองอ่ะแต่การเจียระไนเพชรแบบของตะวันตกมันจะเจียระไนแบบก้นตัดในสมัยก่อนเนื้อจะใสกว่าเล่นกับไฟมากกว่า ถ้าจะใช้คำแบบโบราณก็คือแลดูงามซึ้งมากกว่า
แลดูงามซึ้ง
มากกว่าเออมากมากกว่า
ชอบคำนี้ อะฮะ
มากกว่าเพชรซีกเนี่ยนะครับสมเด็จพระศรีพัชรินทราเนี่ยโปรดเครื่องเพชรมาก มีทั้งที่ทรงสั่งทำ จากห้างเพชรชื่อดังในสยามสมัยนั้นคือห้างแกรนด์ แต่เซตที่สำคัญสำคัญเนี่ยเป็นเซตที่ได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ห้าเมื่อครั้งเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่ง รัชกาลที่ห้าเนี่ย คือการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งเป็นไปในเรื่องการเมืองเนาะแต่ในความเป็นเรื่องการเมืองอ่ะมันต้องมีการปฏิบัติการใช้คำนี้เลยเนาะการดำเนินการบางอย่างที่ทำให้ชาติตะวันตกเนี่ยมองสยามในลักษณะเท่าเทียม
อืม
แน่นอนว่าการซื้อเครื่องเพชรจากห้างเพชรชั้นนำในตะวันตกอ่ะมันก็คือเป็นสารที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยพยายามจะสื่อออกไปให้โลกตะวันตกเห็นว่าเฮ้ยสยามอ่ะก็เป็นชาติที่มีรสนิยมนะ สยามเป็นชาติที่มีความซีวิไลซ์ไม่ต่างไปจากชาติตะวันตกอื่นเลยเครื่องเพชรชุดสำคัญที่รัชกาลที่ห้าซื้อมาฝากสมเด็จพระศรีพัชรินทราคือเป็นเซตมรกต เจ้าของเดิมคือจักรพรรดินีเออเชนีแห่งฝรั่งเศสมเหสีนโปเลียนที่สาม ซื้อมาจริงๆนะเป็นเซตใหญ่น่าจะเคยเห็นภาพที่พระพันพระพันปีเสาวภาผ่องศรีทรง
เดี๋ยว
ท่านใส่เป็นเสื้อลูกไม้แบบเข้ารูปท่อนล่างเป็นโจงกระเบนแล้วก็เป็นเข็มกลัดโยงไปเป็นมรกตหมดเลยหมด
คือเป็นเซตทั้งเซตนั้นเลย
เป็นเซตนั้นที่เป็น
พี่ดิวพอจะรู้ราคาตอนนั้นไหมครับ
ยากจังเลยคำถามนี้
เกินจะประมาณได้
เกินจะประมาณได้
แต่เกินจะประมาณได้
จริง
มีอดีตข้าหลวงของสมเด็จพระพันปีเสาวภาเนี่ยเขียน หนังสือพระราชประวัติ ใช้คำว่ามรกตเซตเนี้ยค่าควรเมือง
ๆ ค่าควรเมือง
ค่าควรเมือง ก็คือเป็นของที่มีค่าสูงสุดในโลกตะวันออกไม่มีเครื่องเพชรของสตรีคนใดในโลกทางตะวันออกไกลเนี่ยจะมีมูลค่าเท่า
อืม
แล้วก็ยังมีเซตบลูเซฟไฟ มีเซตทับทิมมีอีกหลายเซตเท่ากับว่าสมเด็จพระพันปีเสาวภาเนี่ย ทรงเป็นผู้นำในการใช้จิวเวลรี่แบบตะวันตกก็ว่าได้ นอกจากของซื้อพระราชทานแล้วอะยังมีของที่ ซารีน่าจักรพรรดินีแห่งรัสเซียฝากมาถวายด้วยนะเป็นมงกุฎ
อยากรู้เรื่องนึงมากเลย มันจะมีเพลง อ่า คุณหลวงอยู่กระทรวงยุทธนา สวมเสื้อราชปะแตนแขวนนาฬิกา ผมสงสัยว่านาฬิกามันเป็นเครื่องประดับฝ่ายชายใช่ไหมสำหรับยุคนั้น
นาฬิกาพกไง
คือรูปร่างเป็นยังไงครับพี่ดิวอันนี้
เท่าที่เคยเห็นนะมันจะมันจะเป็นนาฬิกากลมๆลักษณะไขลานแล้วก็มีสายอะที่สำหรับติดกับ
อ๋อ ไอ้สายทองทองที่ห้อยกับเสื้อราชปะแตนเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละคือนาฬิกานั่นแหละนาฬิกาแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋า
อ๋อคือมีที่มาจากสายห้อยนาฬิกา แต่ผมจำได้แค่ว่าเป็นเรื่องเล่าเลยกันว่ายุคนั้นเนี่ย ถ้านาฬิกาพังทีคือต้องส่งไปซ่อมสิงคโปร์
ใช่
นะครับ
เหมือนที่เราซื้อน้ำแข็งจากสิงคโปร์มากินนั่นแหละ
ซื้อน้ำแข็งจากสิงคโปร์ส่งนาฬิกาไปซ่อมที่สิงคโปร์
<laughs> ใช่ ใช่
และเครื่องบินก็ไม่มี
ใช่เรือเท่านั้นครับ
เรือเท่านั้น
เสื้อผ้าบางอย่างก็ต้องส่งไปซักที่สิงคโปร์นะ
อ๋อ มีเสื้อผ้าส่งไปซักที่สิงคโปร์ด้วย
ใช่
ทีเนี้ยเมื่อกี้พี่ดิวเล่าเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นเนาะ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมยุครัชกาลที่ห้าไปแล้วเนี่ย อยากให้ช่วยเล่าหน่อยว่า พอมาถึงยุคลูกๆของท่านคือรหกรเจ็ดเนี่ย มันมีความสืบเนื่องมายังไง มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างครับผม
ภาพจำของยุครัชกาลที่หกอ่ะเรามักจะนึกถึงแฟชั่นแกสบี้ ตัดผมบ๊อบใส่ชุดที่เป็นเสื้อกระโปรงแบบโคร่งๆไม่เข้ารูปถ้าเราดูภาพยนตร์เกรทแกสบี้จะเห็นภาพ เมืองไทยเราก็ทันสมัย แต่ ว่าด้วยเรื่องความอินเทรนด์หรือแฟชั่นในสยามเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครในภูมิภาคตะวันออกไกล สยามในช่วงเนี้ยรับแมกกาซีนนอกแล้วอะมีหนังสือแฟชั่นมีอะไรให้ดูแล้วอะ แล้วก็ยัง เห็นแบบแผนการแต่งตัวของ ผู้หญิงฝรั่งที่เดินทางมาเมืองไทยอะมันเลยกลายเป็นต้นแบบให้ผู้หญิงไทยเนี่ยได้ เริ่มเข้าสู่การแต่งตัวแบบยุคแกสบี้แล้วอะ ใส่ เสื้อคล้ายๆเสื้อทูนิกแบบตะวันตกเป็นเสื้อตัวยาวอะไรเงี้ยแล้วก็นุ่งซิ่น แต่ไอ้ที่ไอ้นุ่งซิ่นเนี่ยมันคือลักษณะเฉพาะเลยนะ เพราะผู้หญิงยุโรปอะใส่เป็นเสื้อกระโปรงถูกไหม ดีไซเนอร์ที่ดังๆในยุคนั้นคือโกโก้ชาแนลซึ่งเป็นผู้นำในการออกแบบเสื้อผ้าสไตล์ masculine อะในขณะที่ของไทยเราก็ยังผสมอยู่อะ ลักษณะเด่นของ แฟชั่นในอดีตของไทยเนี่ยคือการผสมรัชกาลที่หกเนี่ยท่าน ทรงมีความเป็นชาตินิยมประมาณหนึ่งนะท่านมองว่าเอ้ย แทนที่เราจะนุ่งกระโปรงแบบตะวันตกอะเรามีผ้าซิ่นไง ผ้าซิ่นของทางเมืองเหนือเขาก็ใส่กันอยู่เนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างที่เจ้าดารารัศมีนุ่งซิ่นตลอดยุครัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเนี่ยท่านก็เลยมองว่าเอ้ยเราสามารถผสมผสานได้นะเอาการนุ่งซิ่นเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการของแฟชั่นในยุค twenty ได้ด้วยนะครับน่าจะเคยเห็นภาพพระวรกัญญาประธานพระคู่มั่นรัชกาลที่หก
พระอ่าพระองค์เจ้าวรภาเทวี
ใช่ใช่ใส่เสื้อแบบฝรั่งเลยแต่ท่อนล่างนุ่งซิ่น แล้วก็มีสายคาดหน้าผากโน่นนี่นั่นตามแบบแกสบี้
ก็คือก็คือเลือกเอาของฝรั่งมาผสมกับของไทยแหละ
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็นลักษณะเฉพาะของเรา
แล้วอย่างฝั่งผู้ชายเป็นไงบ้างครับของเราหก
ฝั่งผู้ชายก็เริ่มแต่งตัวแบบตะวันตกมากขึ้นก็เริ่มใส่สูทผูกไทเริ่มสวมกางเกงสแล็กใส่ถุงเท้ารองเท้าคัตชูคล้ายๆตะวันตก
อืม ที่
น้องทราบเรื่องพระราชนิยมสีตามวันของรัชกาลที่หก
เคยได้ยินเรื่องสีตามวันของท่านนะ
อืม
เรื่องสีตามวันนี่คือมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกแล้วเหรอคะหรือว่า
อืมเคยเห็นชุด รัชกาลที่หกทรงเครื่องพระมหาพิชัยยุทธประกาศสงครามโลกมา
อ่า รู้สึกวันอาทิตย์ใช่ไหม วันอะไรนะ
วันอาทิตย์
แดงแดงยันถุงน่อง
เพราะท่านแต่งแดงทั้งชุดฉลองพระองค์พระภูษาถุงน่องรองพระบาทซึ่งก็ตัดเย็บจากผ้าไหมสีแดงหมดเลย
อืม
ตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะท่านคงถือเคล็ดอะไรหรือเปล่าเป็นสีแดงพอไปดูอ๋อท่านมีพระราชนิยมสีตามวันท่านใส่วันอาทิตย์ เลยใส่สีแดงแบบอืม
พอถึงสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีซึ่งเป็นพระบรมราชินีเนี่ยผมได้ยินว่าท่านเป็นผู้นำเทรนด์แฟชั่น
อาจจะโดยไม่ตั้งใจก็ได้
ครับ
เพราะว่า อาจจะด้วย ได้มาเดียลักษณะส่วนพระองค์อะ ประกอบกับเทรนด์แฟชั่นยุคนั้นซึ่งเป็นลักษณะ less is more นั่นแหละนะเรียบแต่โก้น้อยแต่มากอย่างเงี้ย
ไฮแฟชั่น
high fashion อะไรแบบนั้นนะครับมันก็เลยทำให้สมเด็จอะเน้นที่จะ โปรดฉลองพระองค์ที่ค่อนไปทางตะวันตกมากกว่า ซึ่งยุค twenty อะ การใช้เครื่องประดับแบบหรูหราฟู่ฟ่ายยุควิกตอเรียอะไรเงี้ยมันน้อยลงไปละมัน less is more จริงๆอะสมัยนั้นสมเด็จลำไพถ้าก็เป็นผู้หญิงสวยมากแล้วหน้าหวาน
เป็นผู้หญิงที่สวยหน้าหวาน
หน้าหวานแล้วได้ได้สไตล์ของสมเด็จลำไพที่ค่อนไปทางตะวันตกอ่ะการขึ้นเป็นควีนของสมเด็จลำไพเนี่ยแตกต่างจากยุครห้ารหกตรงที่ว่ารเจ็ดกับสมเด็จลำไพเนี่ยท่านเป็นคู่อภิเษกสมรสเป็นผัวเดียวเมียเดียวอ่ะเหมือนพระราชินีในโลกตะวันตกอ่ะดังนั้น ถ้ารัชกาลที่เจ็ดทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นประมุขแห่งรัฐนะรับแขกบ้านแขกเมืองโน่นนี่นั่นสมเด็จรำไพท่านก็เหมือนเป็น First Lady ของสยามอะเสด็จออกเคียงข้างรับแขกบ้านแขกเมืองเหมือนกันการแต่งเนื้อแต่งตัวการทรงฉลองพระองค์อะก็เลยต้องเป็นอะไรที่ท่านให้ความพิถีพิถันแต่ความพิถีพิถันเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องการประโคมนะท่านก็ยัง less is more ตามแนวทางแฟชั่นในยุค สองสิบ อาจจะกล่าวได้ว่าสมเด็จรำไพพรรณีท่านอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ที่จะเป็นผู้นำแฟชั่นแต่ด้วยการที่ท่านเป็นพระราชินีสมัยใหม่ออกงานเคียงคู่พระสวามีมันเลยทำให้ท่านเป็นเป็น trendsetter สำหรับสยามในช่วงนั้นไปโดยปริยายครับ
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยก็คือที่เราเล่ากันมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการสร้างประเทศให้เป็นสมัยใหม่ผ่านการพัฒนาเสื้อผ้าหน้าผมในมุมมองพี่ดิวมันสำเร็จไหม
พี่ว่าสำเร็จนะ สำเร็จสำเร็จในแง่ ภาพลักษณ์ สำเร็จในแง่ การสร้างความรู้สึกจากสายตาชาติตะวันตกว่าสยามเนี่ยก็เป็นชาติที่ก้าวหน้า เสื้อผ้าหน้าผมอะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่อง มโนสาเร่ อาจจะเป็นเรื่องที่แบบฟุ่มเฟือยหรือเปล่าเป็นเรื่องไร้สาระหรือเปล่าแต่ว่าถ้า มันไร้สาระเช่นนั้นจริงอะเราจะปรับตัวในเรื่องนี้ไปทำไมตั้งแต่อดีตใช่ไหมล่ะครับโดยในทัศนะของพี่พี่เลยคิดว่ามันมีความสำคัญมากในการสร้างลักษณะเฉพาะของความของความเป็นสยามซึ่งต่อเนื่องมาถึงความเป็นไทยในปัจจุบันแต่ไอ้ความเป็นไทยที่ว่าเนี่ยพี่ไม่ได้หมายความว่าอุ้ยจะเป็นไทยในลักษณะอนุรักษ์นิยมหรือเป็นไทยในลักษณะชาตินิยมอ่ะแต่มันเป็นความเป็นไทยที่มีลักษณะเฉพาะตัวที่ ทำให้ต่างชาติหรือภายนอกเนี่ยยอมรับเราได้ว่าเราก็มีความทันสมัยสามารถ ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับชาติตะวันตกหรือชาติมหาอำนาจได้ผ่านประเด็นเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ได้เช่นกันครับ
อันนี้ในมุมมองผมนะผมมองว่ามันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ไปเติมตัวอื่นนะ
อืม
เราพัฒนาการปกครองกฎหมายเศรษฐกิจอะไรอะไรอะแล้วภาพลักษณ์ที่มันออกไปสู่สายตาโลกมันคือเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอะที่มันเป็นภาพฉายออกมา
ใช่ใช่
เอาจริงๆเท่าที่คุยกับพี่ดิวมาเรารู้สึกว่าเรื่องของเสื้อผ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเครื่องนุ่งห่มแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันสามารถบอกเล่า วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์และเรื่องราวในอดีตได้
คือเราจะโดนสอนมาว่าประวัติศาสตร์อะมันก็คือตำราเรียนพงศาวดารหนังสือจดหมายเหตุแต่ที่จริงอะประวัติศาสตร์เราหยิบอะไรมาเล่าก็ได้อย่าง
อืม อืม
อาหารการกินอะไรและอย่างวันเนี้ยเสื้อผ้ามันเล่าประวัติศาสตร์ไม่ใช่เล่าได้อย่างเดียวมันเล่าได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ
ใช่และนี่ก็คือโลกวิ
วัด podcast ครับ